สวัสดีคร
ฮัลโหลัค่ะ
บ วันนี้น้องอิงฟ้ามาทำอาหารให้กินอีกแล้วให้ชมอีกแล้วด้วย วันนี้เมนูของเรานะครับจะเป็น ทำพะแนงเนื้อ
หนึ่ง
ใส่ถั่วฝักยาวนะครับเครื่องก็จะมีนี่มีเนื้อสดนะครับครึ่งกิโล
มีเนื้อสดค่ะ
มีถั่ว แล้วก็มีอะไรถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวแล้วก็
แล้วก็พริกแกงพะแนงแล้วก็ใบมะกรูดซอยนะครับ
แกง มีน้ำ
แล้ว มีกะทิด้วยขาดไม่ได้มีกะทิแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะครับ
แล้วก็จะ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะผัด พริกแกง
แล้วเราก็ต้องเคี่ยวด้วยค่ะ
กับกะทิแล้วก็หมูก่อนนะครับแต่ว่าเราจะเคี่ยวคล้ายๆ เคี่ยวกะทิไปด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะใส่กะทิลงไปกระทะนะครับเพื่อจะ ให้กะทินะครับต้มกะทิหน่อยให้กะทิแตกมันนะครับ แล้วเราค่อยเอาน้ำกะทินะมาผัดนะครับ ใส่ไปเลยลูกใส่ไปเลยเยอะๆใส่ไปเลยโอเค อันนี้ระหว่างรอกะทิให้แตกมันก่อนนะครับเพื่อจะเอา กะทิที่แตกมันมาผัดกับน้ำพริกแกงพะแนงนะครับกับ
ค่ะ
เนื้อนะครับเดี๋ยวน้องอิงฟ้าจะทำนะครับน้องอิงฟ้าก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับคนไปเรื่อยๆนะครับ
เนื้อค่ะ
คนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสักพักมันจะเดือดแล้วก็กะทิจะแตกมันนะครับ เราก็จะช้อนเอาตรงที่มันแตกมันเนี่ยมาผัดกับน้ำพริกนะครับน้ำกะทิก็เริ่มแตกมันแล้วนะครับ
ค่ะ
น้องอิงฟ้าค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับ คน น้ำกะทินะครับ
โอ้
เสร็จแล้วน้องอิงฟ้าจะใส่น้ำมันเข้าไปที่กระทะนี้นะครับค่อยๆใส่นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับใส่น้ำมันไปแล้วพอครับพอครับมันเยอะไปครับ
ใช่ปะ
น้องอิงฟ้าจะตักพริกแกงใส่กระทะนี้นะครับ แล้วก็ใช้เตาหลิวนะครับ นี่ใช้เตาหลิวนะครับ ขยี้พริกแกงนะครับ เสร็จแล้วนะครับน้องอิงฟ้าเอาพริกแกงนะครับแล้วก็กะทิที่แตกมันนะครับ ใส่ไปผัดนะครับผัดกับพริกแกงนะครับก็จะใส่เนื้อลงไปด้วยนะครับเนื้อ น้องอิงฟ้าล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเอาเนื้อใส่เข้าไปผัดนะครับ ขั้นตอนนี้คล้ายๆเหมือนขั้นตอน คนสมัยก่อนเขาใช้ผัดกันนะครับแต่คนสมัยนี้อาจจะใช้แบบว่า ใส่ลงไปเลยนะครับเพื่อลดความ ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวพอคนเนื้อได้ที่ก่อนนะครับพอผัดเนื้อให้หอมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อเนี่ยใส่ในกระทะนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะเติมน้ำนิดนึงนะครับให้เนื้อกับกะทิเนี่ยเข้ากันนะครับ
เป็นนั้น
พอเอากะทิมาใส่กับเนื้อมาใส่ที่กระทะนี้นะครับแล้วก็ มารวมกันแล้วก็เติมน้ำไปหน่อยไม่ให้มันข้นเกินไปนะครับน้องอิงฟ้าก็ค่อยๆเคี่ยวนะครับเนื้อกับน้ำพริกแกงนะครับให้เข้ากันนะครับไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เนื้อมันเปื่อยไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะครับใส่ปรุงรสนะครับขั้นตอนแรกเลยเราจะใส่น้ำปลานะครับ ขั้นตอนแรกจะใส่น้ำปลาก่อนนะครับปรุงรสก่อน น้ำปลาปรุงรสก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้วยหนึ่งไปเลยนะครับใส่ไปเลยให้หมดนะครับ
อืม
อันนั้นใส่น้ำตาลนะครับใส่น้ำตาลลงไป เพื่อให้มีรสหวานนิดนึงนะครับบางคนอาจจะไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเคี่ยวนะครับให้พริกแกงพะแนงกับกะทินะครับ แล้วก็เนื้อนะครับเข้ากันนะครับแต่ค่อยๆนะครับไม่ต้องเคี่ยวแรงมากนะครับ เดี๋ยวลองมาดูอีกทีนะครับว่าเป็นยังไง เคี่ยวเสร็จแล้วนะครับเราขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ถั่วฝักยาวนะครับ พริกอาจจะไม่แดงหน่อยนะครับแต่ว่ารสชาติก็โอเคอยู่นะครับ แล้วเราจะเคี่ยวเนื้อกับถั่วฝักยาวให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ใบมะกรูดนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่ใบมะกรูดแล้วนะครับโอ้โหพะแนงน่ากินมากนะครับ พะแนงน่ากินมากเลยนะครับ แล้วเราก็คนไปสักพักนึงแล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ นี่พะแนงเรา เสร็จแล้วนะครับพะแนง นะครับนี่เสร็จแล้วครับเราก็ปิดแก๊สนะครับ
ค่ะ
ปิดแก๊สนะครับรอให้เย็นแล้วค่อยตักกับกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้น้องอิงฟ้าก็มาทำพะแนงนะครับเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
ค่ะ ยอด
สุดยอดนะครับ